สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ครอบครัว Mitsubishi สุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับผมอาร์ตครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับเจ้า All New Pajero Sport GT Plus คันนี้นะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับส่วนคันนี้พิเศษเลยนะครับตกแต่งเป็นสไตล์ Elite Edition นะครับแล้วก็มาชุดแต่งแบบรอบคันนะครับแล้วก็พิเศษคือเพิ่ม Android TV ไปให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความพิเศษมันเป็นยังไงไปเลยไปชมกัน เอาละครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคันนี้ครับเป็นเจ้า All New Pajero Sport GT Plus นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมพร้อมการตกแต่งนะครับแบบ Elite Edition นะครับคือมีการ wrap สติกเกอร์ตกแต่งสีดำสวยงามนะครับทั้งคันให้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Rider M ด้วยนะครับลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากจะได้ลายแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าครับกระจังหน้านะครับเรา wrap สติกเกอร์ให้ใหม่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับเราก็ wrap เป็นสีดำให้ด้วยนะครับส่วนชายกันชนด้านล่างตรงนี้นะครับ เราใส่ชุดแต่งของ Rider M ให้นะครับมาพร้อมกับไฟ Daylight ตรงนี้นะครับไฟ Daylight อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบ ขีดตรงก็ได้นะครับผมส่วนต่อไปครับด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับเราติดตั้งชุด ตกแต่งซุ้มล้อให้นะครับทั้งสี่ชิ้นเลยสีดำสวยงามจะตัดรับกับตัว body ของรถด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างประตูตรงนี้นะครับเราจะติดตั้งชุดอุปกรณ์ตกแต่งด้านข้างประตูนะครับอันเนี้ยติดตั้งสวยงามเลยนะครับทุกอย่างที่ติดตั้งไปตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการเจาะอะไรใดๆเพิ่มเลยนะครับผมเราใช้การติดตั้งอย่างดีนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของความเสียหายกับตัวรถของลูกค้านะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีเบ้ารองมือจับ Kevlar ของแท้นะครับจาก Mitsubishi นะครับพร้อมกับติดตั้ง กันสาดด้านข้างนะครับให้กับลูกค้าเวลาที่ลูกค้าจอดรถเราต้องเปิดกระจกเล็กน้อยเพื่อระบายลมนะครับส่วนตรงนี้ครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเรามีการ wrap สติกเกอร์นะครับครึ่งคันนะครับมาถึงตรงเสา A-pillar เลยนะครับถ้าเป็นของ Elite Edition จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ราวหลังคาตรงนี้นะครับเรา wrap เป็นสีดำให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างเรา wrap สีดำให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับว่าชุดแต่งด้านหลังเป็นยังไงนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน และส่วนด้านหลังครับเราจะเห็นได้ว่าเรามีการ wrap สติกเกอร์ที่สปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับพร้อมกับเสาคีบฉลามให้นะครับส่วนสติกเกอร์ทั้งหมดที่เราติดตั้งไปให้ลูกค้าเนี่ยเรารับประกันให้นะครับถึงสองปีนะครับมีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะเคลมเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้รถไปแล้วสติกเกอร์มีปัญหาจะต้องทำยังไงนะครับสามารถที่จะวิ่งกลับมา service กับเราได้เลยนะครับตรงนี้เรามีการรับประกันคุณภาพให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ซัพพลายเออร์ที่เรา ติดตั้งเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ติดตั้งรถซูเปอร์คาร์มาค่อนข้างหลายคันนะครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Sport Rider M สวยงามนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับซ้ายขวานะครับจะมีไฟเบรกเป็นไฟทับทิมนะครับเพื่อที่จะรับกับเส้นสายนะครับกับไฟเบรกที่เป็นสเปกตรัม แอล อี ดี แบบนี้สำหรับ Pajero Sport นะครับผมแล้วก็ของเรามีการติดตั้งนะครับท่อนะครับ ไอเสียหลบ นะครับไม่ให้ ไอความร้อนเนี่ยโดนกับชุดแต่งด้วยนะครับเรา protect ลูกค้าให้อย่างดีเลยนะครับโอเค ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นชุดคิ้วซุ้มล้อเหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าเราติดตั้งอะไรเพิ่มเป็นพิเศษไปบ้างนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจครับที่จะออกรถ All New Pajero Sport GT Plus นะครับตกแต่งสไตล์ Elite Edition แบบนี้พร้อมชุดแต่งนะครับสำหรับวันนี้เรามีข้อเสนอพิเศษนะครับเราติดตั้งอุปกรณ์ Android TV ให้กับลูกค้าด้วยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจอตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้รองรับ Android นะครับก็คือจะเป็น Wi-Fi dongle อย่างเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจกับเราเดี๋ยวเราแถมเป็นพิเศษให้กับลูกค้าเลยนะครับข้อเสนอดีขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับออปชันที่จัดเต็มขนาดนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรอไม่ได้แล้วนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.